สวัสดีครับผมช่อง Good Joe นะฮะเราก็จะมาแกะกล่องของสะสมกันบ้างนะครับ อันเนี้ยผมจะเอามาให้ดูนะฮะนั่นก็คือ Predator แบบ เจ็ด นิ้ว แต่ว่ามันจะเป็นแบบตัวที่ขนาดใหญ่กว่าตัวธรรมดา เพราะว่านี่คือ Super Predator จากหนัง Predator สองศูนย์หนึ่งแปด อันนี้อีกตัวหนึ่งนั่นก็คือ Alpha Predator อันนี้จะเป็น Predator ที่แบบว่าฉลองครบรอบ หนึ่งร้อย ปีตัวของงาน NECA นะฮะที่เขาทำออกมาแล้วเขาก็เหมือนกับว่าย้อนเอาดีไซน์ของตัว Predator ตัวแรกที่เขายกเลิกไปแล้วก็โดนทางคุณสแตนวินสตันเนี่ยก็มาดัดแปลงให้กลายมาเป็น Predator ที่เรารู้จักในปัจจุบันนี้นะครับผมแต่ทำไมถึงจะเอาสองกล่องนี้มาให้ดูก่อนล่ะจริงๆแล้วเนี่ยผมจะเอามาเทียบให้ดูฮะว่าขนาดตัวที่ผมได้มาเนี่ยมันใหญ่ขนาดไหนนะครับโอ้โหนี่มันแบบว่ามันใหญ่มันใหญ่แบบบังตัวผมไปแล้ว คือมันใหญ่กว่า Hot Toys อีกนะนี่ก็จะเป็นเอ่อ Predator นะฮะขนาด อัตราส่วนหนึ่งต่อสี่คือแบบประมาณสิบเก้านิ้วเจ้าตัวนี้เนี่ยจริงๆมันเป็นงาน Repro นะครับผมก็คือว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทาง NECA เคยออกงานหนึ่งต่อสี่ที่เป็นตัวเอ่อ Jungle Hunter มาละแต่ว่า เขาเนี่ยก็คือห่างหายไปเลยนะครับผมไม่ได้มีการผลิตเพิ่มขึ้นมาแล้วก็คราวนี้เนี่ยก็จะมีการเป็นการผลิตเพิ่มขึ้นมาละแล้วก็มีการอัปเกรดส่วนต่างๆเนี่ยให้มันดูทันสมัยมากขึ้นนะเขาคงไม่ได้เอาแบบสินค้าเมื่อแบบหลายสิบปีก่อนมามาผลิตใหม่ซ้ำแล้วก็มาขายนะก็คือว่าสร้างความน่าสนใจเพิ่มขึ้นเดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องกันนะฮะว่ามันเป็นยังไงมันใหญ่โตมากเลย โอเคครับเมื่อเราเอาออกมาจากกล่องแล้วเนี่ยเราก็จะได้หุ่นซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็นการนำถอดแบบมาจาก ใน Predator ภาคแรกนะครับก็คือตัว Jungle Hunter ภาคสองเนี่ยเขาเรียกว่า City Hunter ก็คือว่าเปลี่ยนไปตามสถานที่เพราะภาคแรกเป็นป่าภาคที่สองเป็นเมืองนอกจากหุ่นแล้วเนี่ยก็จะมีพวกของเล่นต่างๆนะครับผมที่แถมขึ้นมาให้อีกสี่ชิ้นนั่นก็ได้แก่ตัว Plasma Caster นะครับผมซึ่งก็คือตัวปืนเลเซอร์ของเขาจะเป็นชิ้นแบบนี้นะฮะติดกับไหล่ฝั่งซ้ายของเขานะครับซึ่งมีฟังก์ชันในการ พับได้ด้วยพับเก็บได้ด้วยแล้วก็หันซ้ายหันขวานะฮะนี่ฟึบฟึบก็คือว่าสามารถหมุนหมุนได้นะฮะตามที่เขาเล็งอยู่นะฮะแล้วก็มีมือ ฝั่งขวาไว้สำหรับเปลี่ยนนะฮะสำหรับใครที่ต้องการไม่อยากจะให้มือของ Predator เนี่ยเป็นแปรๆป้านๆอย่างนี้นะฮะกางออกก็คือเปลี่ยนเป็นกำได้โอเคแล้วก็จะมีโทฟี่นะฮะที่เป็นสร้อยของเขานะครับผมก็สามารถไปแขวนคอหรือว่า คาดเอวได้นะฮะก็เป็นพวกหัวกะโหลกต่างๆที่เขาได้มาจากการล่ารวมถึงตัวกระดูกสันหลังของมนุษย์นะฮะเป็นสามท่อนเออก็ใส่เอวหรือว่า ให้เขาถือไว้ก็ได้หรือว่าไปใส่เป็นสร้อยคอก็ได้นะฮะเดี๋ยวเรามาพูดถึงหุ่นกันดีกว่ารายละเอียดเนี่ยสุดยอดนะผมชอบมากถึงแม้ว่าวัสดุมันจะแบบเป็นพลาสติกอะโอเคมาถึงจุดขยับนะฮะหัวก่อนหัวก็ขยับหมุนขึ้นขึ้นลงขึ้นลงซ้ายขวา ประมาณนี้นะฮะผม มันจะติดผมที่อยู่ข้างหลังหน่อย ผมข้างหลังมันจะแบบว่าไอ้นี่นิดนึง ส่วนแขนแขนฝั่งนี้นะฮะ ก็คือขยับกางขึ้นมาอย่างนี้ได้ แต่ว่ามันอาจจะติดตัวตรงนี้นะฮะ ต้องยกหน่อย แต่ว่ามันจะกางได้ประมาณนี้ ตรงข้อมือนะฮะ ก็คืออันนี้ก็คือหมุนได้นะครับ หมุนได้ประมาณนี้ หมุนได้เกือบสามร้อยหกสิบองศาแหละ แต่ว่าผมไม่ค่อยอยากจะฝืนมันมากนะครับ ขึ้นประมาณนี้ได้ ตรงนี้หมุนไม่ได้นะ ตรงนี้หมุนไม่ได้ แต่ว่ามือเนี่ยหมุนได้ อ่า มือก็แบบว่าขึ้นลงได้นิดหน่อย แต่ว่าตัวแผงควบคุมคอมพิวเตอร์เขาเนี่ยมีลูกเล่นอยู่ สามารถเปิดแบบนี้ได้ อะ จะเปิดระบบระเบิดตัวเอง กดตึ๊ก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 นะก็ตรงนี้นะ แต่ว่าตรงนี้มันจะมีไฟ แอล อี ดี ด้วย แต่เดี๋ยวจะมาบอกนะว่ามันเปิดยังไง จุดขยับค่อนข้างแข็งแรงนะฮะ ฝั่งขวาก็เช่นกัน ก็คล้ายกัน กางออกได้ประมาณนี้นะฮะ สุดๆ มือก็หมุนได้ แต่ว่าตัวกรงเล็บนี่นะฮะ wrist blade เนี่ยทำอะไรไม่ได้นะ ถอดเข้าถอดออกก็ได้ ตรงนี้ก็เปิด เปิดไม่ได้นะฮะ แต่ว่าหมุนได้เหมือนกัน หมุนได้เหมือนกับฝั่งซ้าย มือตรงนี้ก็ถอดออกได้นะ แต่ผมไม่ถอดให้ดูนะ <laughs> กลัวพัง ส่วนเอวหมุนไม่ได้นะฮะ เอวเนี่ยหมุนไม่ได้แข็งเลย ขานี่ขยับอย่างนี้ได้ กางได้ประมาณนี้ กางได้ประมาณนี้ แต่ก็ไม่รู้จะกางไปทำไมนะ เพราะว่ายืนโชว์มันก็สวยกว่า ตรงเข่าฮะ ประมาณนี้นะฮะ เข่างอได้ประมาณนี้ ขึ้นประมาณนี้ น้ำหนักมันค่อนข้างเยอะนะฮะ ผมต้องบอกก่อน ก็คือว่ามันมันก็คงไม่ได้หนัก หนักมากอะไรขนาดนั้น แต่ว่าดูสิฮะ ผมสามารถจัดมันวางโดยที่แบบว่าไม่ต้องใช้ขาตั้งได้เลยนะ จัดท่าทางต่างๆ แล้วก็ผมวางไว้บนแผ่นรองด้วย ซึ่งมันก็นุ่มอ่ะ แปลว่ามันก็สามารถยืนด้วย ในระดับพื้นผิวที่นุ่มๆได้นิดนึง อ่ะ ผมเคาะทุบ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 มันยังไม่ล้มเลย แต่ถ้าทุบแรงก็คงล้มแหละ อ่ะ แล้วเรามาดู detail นะ อย่างเช่นพวกพื้นผิวมันพลาสติกนะ แต่ว่าผมชอบเนี่ยแบบชุดตะข่ายของมันนะฮะ แต่ว่ามันรายละเอียด detail มันดีมากเลยอะ แล้วก็ส่วนขาก็เหมือนกันที่เป็นตะข่าย ด้านหลังผ้า ผ้าบังก้นเขานะ มันก็เป็นพลาสติกแหละ แต่ว่าเขาก็จะทำให้มันแบบยืดหยุ่นแล้วก็ texture ตรงนี้เนี่ยให้มันดูเหมือนเหมือนผ้ายาง ส่วน plasma caster เนี่ยติดยังไง ติดฝั่งซ้ายนะฮะ เราจะดูว่า เอ๊ะ แล้วเราจะติดยังไงเนี่ย เพราะถ้าเกิดเราดูเนี่ย ให้สังเกตตรงนี้ฮะ มันจะมีรอย เหมือนรูอะไรสักอย่างใช่ไหม เราจะดูว่าตรงเนี้ย มันก็จะเป็นจะงอยต่อเสียบมันเข้าไปได้อะซึ่งเราก็จะเสียบเข้ากับตรง ช่วงไหล่ของเขาก็คือเปิดผมออกมา เราก็จะเห็นนะฮะ เสียบตรงนี้เข้าไปก่อน ให้มันเข้าล็อกตรงด้านหลังเข้าไปก่อนนะฮะ แล้วก็ เอ่อเอาผมออกนิดนึง แล้วก็มันก็จะเข้าล็อกครับ แน่นหนาเลยฮะ พอเสียบเข้าไปเพิ่มน้ำหนักไปหน่อยหนึ่งแต่ว่าเท่สวยงาม คือตอนที่มันมาเนี่ย มันจะมีตัว พลาสติกที่เอาไว้กั้นถ่านนะฮะ เพราะว่าในกล่องมันก็บอกแล้วนะว่าเป็น แอล อี ดี มันจะมี สอง จุดด้วยกันจุดแรกคือจุดแผงครอบคลุมนะฮะ อ่ะพอเราเปิดมานี่ใช่ไหมฮะ ตรงนี้มันจะมีปุ่มฮะ คือเรากดปุ๊บ ไฟมาแล้วฮะ แต่ว่ามันก็ลุกเล่นแบบว่านับถอยลงถอยหลังมันก็ไม่มีอ่ะ มันก็มีแค่แบบว่าไฟติดแค่นั้นนะเราก็จัดท่ามันเหมือนกับว่าให้มัน มันกำลังดู แต่ว่าเขากำลังดูแผงควบคุมเขาอยู่ อ่ะ ไฟจุดหนึ่งเมื่อเรามี plasma caster แล้วเราก็จะมี ส่วนตัวเล็งฮะที่มันจะมีไฟได้ แต่วิธีการเปิดของมันอ่ะมันจะยุ่งยากนิดนึง เพราะว่าตัวสลัก ที่กั้นถ่านเนี่ยมันจะไม่ได้อยู่ด้านนอกฮะ มันจะอยู่บนในหน้ากากเขาฮะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชั่นที่แบบว่ามันไม่ได้มีหน้าจริงของมันอะแต่วิธีการแกะหมวกของมันเนี่ยก็ต้องงัดจากด้านบนฮะ ดึงออกมา อ่า ดึงออกมาอย่างนี้นะ และข้างในเนี่ยมันจะมีวงจรอยู่ฮะ แล้วก็จะมีสลักให้เราดึงออกมานะครับ เราก็จะเห็นกลไกนะ ประมาณนี้ แล้วก็ใส่เข้าไปใหม่ ให้ข้างด้านบนเข้าล็อก และข้างล่างก็จะเข้าล็อกดังปึ๊ก อ่าโอเคโอเค ก็ถือว่าเข้าละ วิธีการเปิดของมันเนี่ย ปุ่มวงจรมันจะอยู่ตรงนี้ฮะ ให้เรากดชึก อ่ะ มีไฟละ เห็นปะ Predator เราก็จะสามารถเล็ง Plasma Caster ได้ละ ชอบมาก คุ้มค่ากับเงินที่เสียไป ก็ประมาณ สี่พัน มั้ง ผมถ้าเกิดผมจำไม่ผิด ซื้อมาแบบว่าหลายเดือนละ แล้วก็ไม่ได้เอาออกจากกล่องสักที ใครที่สนใจนะฮะ ก็ลองไปหาดู แต่ก็อย่างที่บอกนะ ว่าผมเนี่ยซื้อมาดองไว้หลายอัน เดี๋ยวจะเอามาให้ดูว่ามีอะไรที่ยังไม่ได้แกะบ้าง เจค เนทีรีนะฮะ งานแม็กฟาเรน อันนี้งานงาน NECA นะ อันนี้งานแม็กฟาเรนทอย อีกรานของอวตาร อันนี้เป็นอีกรานของเนทีรี อีกอันนี้ยังไม่ได้แกะก็คือฮอนส์นะครับผม ตัวละคร ใน comics ที่ผมชอบตัวหนึ่งนะฮะ ซึ่งอยู่ในจักรวาลของ Spawn มีฮอนแล้วไม่มี Spawn ได้ยังไง นี่ก็นี่จะเป็น Spawn นั่งบัลลังก์ยังไม่ได้แกะเหมือนกันได้มาก่อนไอ้ตัวนี้อีก <laughs> แต่ก็ยังไม่ได้แกะ เพื่อนๆอยากจะให้แกะของเล่นชิ้นไหนฮะ ที่ยังไม่ได้แกะเนี่ย ลองคอมเมนต์มาบอกนะ เดี๋ยวผม ว่างๆแล้วก็จะมาแกะให้ชมกันนะครับผมอ่ะวันนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ฮะ กับ Predators ของ NECA นะครับผมสัดส่วน หนึ่งต่อสี่ ถ้าชอบคลิปนี้นะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ กับ Good Joe วันนี้ผมคุณโจไปละ สวัสดีครับ